สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะพี่น้องขอบคุณที่มารับชมคลิปเด้อพี่น้องจ๋าพี่ใจก็จะพาไปสรุปเอ่อซีน้อยนะคะหวยฮานอยเขาเรียกว่าหวยหุ้นเนาะหวยหุ้นฮานอยซีนอยนะคะพี่น้องมีอ่าฮานอยเฉพาะกิจปกติพิเศษ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเราก็ไป ดูของเฉพาะกิจกันก่อนเด้อพี่น้องเฉพาะกิจผลที่ออกสามหนึ่งแปดหกศูนย์เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หกศูนย์พี่ใจก็ไม่ได้หยิบมานะคะมีแต่อยู่ข้างบนที่ให้จับคู่เนาะหกศูนย์นะคะพี่น้องจะ อ่าหกศูนย์เนาะก็เข้าที่วิ่งรูดหกเนาะ แล้วก็สามหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดพี่ใจก็ ไม่มีนะคะพี่น้องอ่ามีแต่ตัวจับคู่ที่แปดให้นะคะอีกสูตรหนึ่งนะพี่ใจพูดอยู่เนาะ ว่า อ่าสีแดงก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเด้อไปเอามาให้จับคู่เนาะพี่น้องจ๋าต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องนอยพิเศษผลที่ออกแปดเจ็ดห้าสองเก้าเนาะพี่น้องจ๋า สองเก้านี่มาคู่เลยพี่น้องเออเอเลขพี่น้องของหกกับห้านะมาคู่เลยนะคะสองเก้านะพี่น้องจ๋า สองเก้าถ้าเกิดใครชอบเก้าพี่ใจบอกให้เปลี่ยนเป็นเก้านี่มานี่เห็นไหม สองเก้านี่เข้ามาคู่เด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ก็มาคู่สองเก้าแล้วก็มาเจ็ดห้านะพี่น้องจ๋าเจ็ดห้าก็มาตัวกลับนะเข้าที่เด่นห้าเนาะมีก็มีจับคู่ตัวนี้เจ็ดห้านี่พี่น้อง เจ็ดห้าก็มานะคะในชุดรวมเนาะต่อไปน้อยปกติจ้ะพี่น้องจ๋าน้อยปกติผลที่ออกสามหกหนึ่งเก้าสามเนาะพี่น้องจ๋า หกหนึ่งพี่ใจก็ไม่ได้หยิบมาให้นะคะเก้าสามสามเก้าก็ ไม่ได้หยิบมานะคะมีแต่เก้าข้างบนเนาะ อ่านะคะพี่น้องก็ถือว่าหลุดไปเนาะ ต่อไปน้อย วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋าน้อย วี ไอ พี ผลที่ออกนะคะศูนย์เจ็ดเก้าหกหกนะคะ หกหกมานะพี่น้องจ๋ามาเลขเบิ้ลหกหกมาในหกนะคะมันเด่นหกเนาะแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า เจ็ดเก้าก็จะมาที่ชุดข้างบนเนาะเจ็ดเก้าเนาะจะได้วิ่งรูดที่เก้านะคะพี่น้องจ๋าตัวนี้ก็มาที่หกด้วยนะคะเห็นไหมเลขพี่น้องมาคู่เลยเก้ากับหกนะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ได้รูดเนาะ นะคะสำหรับรูดเราก็จะเข้าอยู่ที่ เอ่อสามหน่วยเนาะเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ส่วนพิเศษได้มาคู่เลยพี่น้องมามาตัวคู่กันเลยนะคะ นะแล้วก็ห้าก็มาเนาะพี่น้องเนาะมาที่ห้านะเด่นห้าแล้วก็เข้าที่คู่เจ็ดห้านะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าไปต่อของวันที่ยี่สิบสี่กันเลยนะคะสำหรับฮานอยสี่นอยเนาะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สำหรับหุ้นฮานอยเนาะเรียกพี่น้องเพื่อนบ้าน นะคะพี่น้องโอเค วันนี้พี่ใจให้เด่นที่สอง สาม สี่นะคะตัวจับคู่อีกสูตรนะคะเลขพี่น้องก็คือสองกับห้า แปดกับสาม เจ็ดกับสี่ส่วนอันนี้ก็เป็นเลขสูตรนะคะพี่น้องมาวางให้พี่น้องจับคู่นะคะ พี่ใจก็จะลองจับให้ดูนะคะพี่น้องเนี่ยแล้วก็ส่วนข้างล่างนี้พี่ใจวางให้บางท่านบอกว่ามันมันทำไมไม่เข้าใจคือเป็นถ้าสองหกก็ต้องเอาสองเก้าไปด้วยอย่างนี้นะเพราะว่าเขาชอบกลับหัวพี่ใจก็เลยเขียนให้ดูบางท่านอาจจะลืมเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็อาจจะลืมเด้ ลืมแล้วก็ไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็เลยต้องเขียนให้เนาะ นะคะสำหรับพี่น้องชื่นชอบสามารถหยิบจับเอาในนี้ได้เด้อพี่น้องหยิบจับเอาในนี้ไปจับคู่ได้เด้อตัวเด่นนะ จับคู่ก็ได้หมดเลยแล้ววันนี้พี่ใจก็ลองวาง พี่ใจก็ลองวางตัวเด่นแต่ละรอบลองดูนะพี่น้องจ๋าถ้ามันเข้าพี่ใจก็จะไปแยกให้ พี่ใจจะกำลังจะฝึกแยกเจาะแต่ละรอบให้อยู่นะคะ ก็ค่อยๆศึกษาไปเนาะพี่น้องเนาะพี่ใจก็ยังไม่เก่งมากมายนะคะเพียงว่าแต่ตัวเด่นพี่ใจนี่พี่ใจก็มั่นใจอยู่ว่ามันเข้าอยู่นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนสำหรับเด่นแยกสีนอยก็จะเน้นรูดนะ หรือใครเจาะเก่งก็เจาะได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับฮานอยสี่นอยเนาะก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าค่อยๆไต่ค่อยๆคลานไปกับช่องน้อยๆช่องน้อยๆที่ไปแบบช้าๆนะคะพี่น้องจ๋าไปแบบช้าๆจริงๆนะคะก็ขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอให้ท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันค่ะสวัสดีค่ะ